เรียกได้ว่าเข้าฤดูหนาวแล้ว ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เงียบหมดเพราะไม่จริง
เงียบ ไม่จริง
ฤดูหนาวไม่มีอยู่จริงในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าวันนี้ มันก็จะเป็น มันก็เอาจริงๆ มันก็ควรทำให้มันเหมือนหนาวหน่อยละกันนะ
ใช่ไหมพี่โบ
เออ หนาวมากตอนนี้
หนาวจริง
เหมือนแต่งตัวก็คือเหมือนเป็นนางฟ้าหิมะนะ <laughs> อ่ะ วันนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ย่อมมีคนป่วยบ้าง ป่วยทั้งกายหรือป่วยทั้งใจ ป่วยเหรอ ป่วยเป็นอะไร เจ็บคอ ไปตรวจโควิดก่อน โอ้โห เจ็บคอมาดูคอนเสิร์ต เจ็บคอเพราะตะโกนร้องตามแน่นอน อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ไม่ว่าจะป่วยกายหรือป่วยใจนะคะ <coughs> BOWKYLION ซาซิน บรรเทาอาการไม่มีไข้และไม่มีใครค่ะ อยากลงไปแจกเองกับมือ แต่ไม่รู้จะสะดุดไหม ยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ ขออนุญาต โอ้โห หลับตานะ มันยังไม่ทันไปตรงนู้นเลยอ่ะ จะหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ชนมือแล้วกัน ชนมือแล้วกันนะ ชนมือชนมือนะ ขอโทษวันนี้เตรียมตัวมาน้อยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีคนป่วยกันเยอะขนาดนี้ อุ๊ย แอบให้ด้วย มีขอบคุณมากๆ โอ้โห ว้ายกระดิกหางให้ด้วย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาหามากๆในวันนี้ แล้วก็ทุกๆวันเลยนะคะ แบบว่า ดีใจมากๆที่มีทุกคนอ่ะขอขึ้นไปบนเวทีก่อนละ ทางไหน วันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะป่วยกายหรือป่วยใจ ป่วยไข้หรือป่วยปลอม ป่วยการเมืองหรือป่วยการบ้าน ใดๆก็ตาม มาป่วยไปด้วยกันและรักษาอาการเหล่านี้ไปด้วยกัน
มียันด้วย
อยู่ดีๆก็มีอาการ เจ็บตรงอกข้างซ้ายและทรมาน น้ำในตาก็ไหลออกมาอย่างนี้ อยากบอกว่าจะชีพจรแต่ก็ไม่ค่อยสนหัวใจ ที่มี อาการไม่ค่อยจะดีเท่ารีบมาคุณหมอคะว่า ฉันไม่ได้มีใคร ฉันแค่ไม่มีใคร เพราะยังรออยู่เท่ ใจ
คนไข้ครับ
ฮะ
ปวดตรงนี้ใช่ไหม
No
มีเจ็บหน่อยนะเขาไม่ได้คิดอะไร
อยากจะมาก็มา อยากจะหายก็หายมาจะไม่ขาดไม่ได้จะเลี้ยงใครกันอย่างนี้ ก็ปวดใจไม่หายสักทีอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปวินิจฉัยหน่อยดีไหมเก็บไว้คงเป็นโรคร้ายในใจ อยากจะหายไวๆแต่ไม่หายไปได้ไหมคุณ โอ้ นี่ก็ป่วยลงใจ ที่ไม่ว่าจะรักเขาไป เท่าไร ก็เหมือนไม่พอและต้องมารออย่างนี้ กลับมาเมื่อเธอต้องการพอจะไปก็ทิ้งให้เธอ รมา แต่ฉันก็รออยู่ดีโอ้ยคุณหมอคะ อันที่จริงแล้วนะอาการมา เพราะยังรออยู่เธอใจ
ไข้ครับ
No
อดทนได้ใช่ไหม ช่วงนี้เจ็บหน่อยนะเพราะยังมีเขาเข้าไป
อยากจะมาก็มาอยากจะหายก็หายมาจะไม่ขาดไม่ได้จะเลี้ยงใครกันอย่างนี้ ก็ปวดใจไม่หายสักทีอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปวินิจฉัยหน่อยดีไหมเก็บไว้คงเป็นโรคร้ายใน ใจ อยากจะหายไวๆแต่ไม่หายไปได้ไหมคุณ ถ้ามันเจ็บเกินไป เกินจะรักษา คงเจ็บน้อยกว่าถ้าไม่ต้องตื่นขึ้นมา อยากจะมาก็มาอยากจะหายก็หายมาทำให้ขาดไม่ได้จะเลี้ยงใครกันอย่างนี้ ก็ปวดใจไม่หายสักที อยากจะหายไวๆแต่ไม่หายไปได้ไหม No.